ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ 5851 การเดินทางกลับของเย่เฉินและหลินหวานเออทั้งสองคนเป็นไปอย่างราบรื่น เครื่องบินที่โดยสารมาออกเดินทางตรงตามเวลา 8:30 นาฬิกา และมาถึงจินหลิงเวลา 11 นาฬิกาตรง เวลาเที่ยง ทั้งสองรีบกลับไปคฤหาสน์จือจิน ระหว่างการเดินทาง หลินหวานเออคอยโอบอุ้มต้นอ่อนของชาต้นแม่ไว้ในอ้อมแขนด้วยความระมัดระวังตลอดเวลาไม่กล้าที่จะผ่อนคลายแม้ชั่วครู่ชั่วยาม หลังจากกลับมาถึงคฤหาสน์จือจิน หลินหวานเออสั่งให้ทุกคนในวิลล่าเก็บตัวชั่วคราว ส่วนเธอและเย่เฉินรีบไปที่ลานบ้านพักชั้นบนสุด เริ่มนำต้นอ่อนของชาต้นแม่ลงดินทันที เมื่อเธอมองดูในสวนที่ลานนอกบ้าน หากไม่คิดโค่นต้นไม้อื่นที่ปลูกไว้ในสวน คงเหลือเพียงพื้นที่เปิดโล่งข้างบ่อน้ำพุร้อนเท่านั้นที่เหมาะสมที่สุด เธอชี้ไปยังพื้นที่เปิดโล่งแห่งนั้น พูดกับเย่เฉิน ตามอัตราการเจริญเติบโตตามปกติของต้นชา พื้นที่แห่งนี้น่าจะเพียงพอสำหรับต้นชาที่จะเติบโตต่อไปอีกเป็นเวลา 8 ปี 10 ปี แต่ไม่รู้ว่าชาต้นแม่นี้เติบโตเร็วแค่ไหน เมื่อมันเติบโตถึงระดับหนึ่ง พื้นที่แห่งนี้ยังกว้างขวางไม่เพียงพอ คงต้องหาทางย้ายไปที่อื่น เย่เฉินยิ้มพลางพูดว่า ตอนนี้ยังไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องนี้ ปล่อยเธอให้เจริญเติบโตให้ดี ตั้งรกรากอยู่ที่นี่ชั่วคราว ชีวิตก่อนหน้านี้ยังสามารถเอาตัวรอดจากภัยอาญาแห่งสวรรค์ได้ ชีวิตนี้คงไม่ตายง่ายๆเพียงเพราะต้องถูกย้ายสถานที่เพียงไม่กี่ครั้ง เริ่มต้นอยู่ที่นี่จากนั้นเมื่อได้สถานที่เหมาะสมกว่านี้ค่อยย้ายเธอออกไป หลังจากคุณครอบครองจื้อเฉิงกรุ๊ปโดยสมบูรณ์ ปรับปรุงภูเขาเออหลางเรียบร้อย อาจจะย้ายเธอไปไว้ที่ภูเขาเออหลางได้เช่นกัน หลินหวานเออส่ายศีรษะพูดว่า ต้นไม้ต้นนี้เป็นของคุณชาย หนูเจียเพียงดูแลมันในนามของคุณชายเท่านั้น หากในอนาคตสถานที่แห่งนี้ไม่เหมาะต่อการเจริญเติบโตของมัน หนูเจียจะย้ายไปทุกที่ตามคำพูดของคุณชาย เย่เฉินกล่าวอย่างจริงจัง คุณอยู่กับเธอมายาวนานที่สุด ขึ้นอยู่กับคุณที่จะตัดสินใจว่าต่อไปในอนาคตจะนำมันไปปลูกไว้ที่ใด หลินหวานเออพยักหน้ารับคำ หนูเจียเชื่อฟังคำของคุณชาย ขณะที่พูด เธอหยิบจอบทำสวนอันเล็กของเธอออกมา ขุดดินข้างบ่อน้ำพุร้อนจนเป็นหลุมมีขนาดเท่าลูกบาสเกตบอล จากนั้นค่อยๆใส่ส่วนรากของชาต้นแม่ลงไปด้วยความระมัดระวัง นำดินเติมจนเต็มหลุมเกลี่ยพื้นให้เรียบ จากนั้นใช้ทัพพีไม้ตักน้ำอุณหภูมิห้องในถังไม้ที่เตรียมไว้ ค่อยๆราดรดใส่โคนลำต้นชาต้นแม่ด้วยความใส่ใจ ในเวลานี้ แสงอาทิตย์ยามเที่ยงส่องลงบนใบไม้สีเขียวที่ละเอียดอ่อน ทำให้ใบไม้สีเขียวนั้นมองดูโปร่งแสง ลินหวานเออมองไปที่ใบไม้สีเขียวที่สมบูรณ์แบบ บนใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความปิติยินดี เย่เฉินมองไปที่ต้นอ่อน เอ่ยปากถามอย่างสงสัย เมื่อคืนนี้มันเติบโตรวดเร็วมาก ใบไม้ที่ถูกเด็ดออกทั้งสองใบก็กลับคืนสู่สภาพเดิมอย่างไม่ทันได้รู้ตัว ทำไมตอนนี้ดูเหมือนจะไม่มีความเปลี่ยนแปลงสักนิด ลินหวานเอ๋อกล่าวว่า บางทีพลังงานที่เธอสะสมไว้ ถูกนำมาใช้ในกระบวนการแตกหน่อเพื่อขึ้นจากพื้นดินในครั้งเดียว หลังจากนั้นจะเข้าสู่ช่วงค่อยๆเจริญเติบโตเป็นเวลายาวนาน ต้นชาผูเออทั่วไปใช้เวลา 30 ปีจึงจะเติบโตเต็มที่ เย่เฉินพยักหน้าพูดว่า ใบไม้ไม่กี่ใบในตอนนี้ของเธอ ความสำคัญสำหรับคนทั่วไปมีผลเทียบเท่ากับยาเม็ดฟื้นหัวใจ สำหรับผู้บ่มเพาะที่แสวงหาความสมบูรณ์แบบกลับเป็นสมบัติล้ำค่าที่หายาก ท้ายที่สุด ไม่ว่าจะรับยาเม็ดฟื้นหัวใจไปเป็นจำนวนมากเพียงใด ก็ไม่อาจเปลี่ยนให้กลายเป็นพลังวิญญาณในร่างกายได้ แต่ใบของต้นชานี้มีพลังวิญญาณโดยธรรมชาติ ซึ่งหาได้ยากอย่างยิ่งแม้ว่าตอนนี้ฉันสามารถปรุงกลั่นยาเม็ดได้หลากหลายชนิด แต่มีเพียงยาเม็ดเสริมสร้างแหล่งกำเนิดเท่านั้นที่สามารถเติมเต็มพลังวิญญาณได้ ยาเม็ดชนิดอื่นทำได้เพียงรักษาอาการบาดเจ็บ ความเจ็บป่วย และยืดอายุขัยเท่านั้น แต่การปรุงกลั่นยาเม็ดเสริมสร้างแหล่งกำเนิดนั้นยากลำบากเกินไป ความต้องการทางวัสดุต่างๆค่อนข้างสูง เป็นไปไม่ได้ที่จะปรุงกลั่นออกมาเป็นจำนวนมาก เพื่อให้เพียงพอสำหรับการใช้งานสำหรับคนจำนวนมากหากรอจนต้นชานี้เติบโตเต็มที่ กำลังการผลิตของชาผูเออร์ตามปกติ อย่างน้อยต้องมีหลายร้อยจนถึงพันใบต่อวัน หากแม้นว่าเธอยังสามารถคงคุณสมบัติพลังวิญญาณไว้ได้ ต้องนับเป็นความมั่งคั่งมหาศาลอย่างแน่นอน เมื่อมีแหล่งกำเนิดพลังวิญญาณที่สม่ำเสมอเช่นนี้ นี่มากเพียงพอที่จะก่อตั้งนิกายแห่งหนึ่งอย่างแน่นอน ลินหวานเออถามออกมาด้วยความตื่นเต้น นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณชายจะสามารถเอาชนะอูเฟยเยี่ยน ทำลายผู้ชิงหุยได้อย่างแน่นอนในอนาคตหรือ เย่เฉินพูดอย่างจริงจัง ความแข็งแกร่งโดยส่วนตัวของอูเฟยเยี่ยนนั้นทรงพลังอย่างยิ่ง ท้ายที่สุด เธอยังสามารถเปิดนีหวานกงได้ ตอนนี้ฉันไม่ได้อยู่ในอาณาจักรเดียวกับเธอ หากให้เวลาฉันอีกสัก 20 หรือ 30 ปี ฉันยังอาจไม่สามารถเป็นคู่ต่อสู้ของเธอได้แต่ด้วยชาต้นนี้ อย่างน้อยยังสามารถใช้เพื่อเสริมสร้างผู้แสวงหาความสมบูรณ์แบบกลุ่มหนึ่ง ที่มีความเก่งกาจเทียบเท่าเอินทั้งสี่ หากไม่อาจชนะได้ด้วยคุณภาพ ได้แต่ทดลองใช้ปริมาณ กลยุทธ์คลื่นมนุษย์แม้จะล้าหลัง แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสชนะ ลินหวานเออพยักหน้าเล็กน้อย มองไปยังต้นกล้าแล้วถอนหายใจ กล่าวว่าตอนนี้คงได้แต่รอดูว่าเธอจะสามารถเติบโตขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วหรือไม่ เย่เฉินยิ้มเล็กน้อยพูดว่าทุกสิ่งทุกอย่างปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ ตัวเธอก็มีโชคชะตาเป็นของตัวเองเช่นกัน ขณะที่พูดเรื่องนี้จบ เย่เฉินเปลี่ยนเรื่องพูดอีกครั้ง ใช่แล้วคุณหนูหลิน ช่วยเรียกผู้เฒ่าซุนมาที่นี่ เพื่อที่จะพูดคุยกับเขาเกี่ยวกับเรื่องวิธีการตรวจสอบและเฝ้าระวัง หลินหวานเออยืนขึ้นพูดว่า คุณชายโปรดรอสักครู่ ฉันโทรตามเหล่าซุนให้มาทันที ไม่นานหลังจากนั้น ซุนจื้อตงซึ่งมีสภาพร่างกายอ่อนไหวกว่าอายุ ก็วิ่งเหยาะๆตรงขึ้นมาบนลานชั้นบนสุด ทันทีที่เขาเข้าไปในลานบ้าน เขาก็พูดด้วยความเคารพ คุณหนู คุณเย่ ท่านทั้งสองต้องการให้ฉันทำอะไร หลินหวานเอ่ยปากถามว่า มีวิธีตรวจสอบผู้คนที่อยู่ในยูนนานตอนใต้ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาอย่างเป็นความลับหรือไม่ ซุนจื้อตงรีบตอบว่า คุณหนู ตราบเท่าที่กล้องวงจรปิด หรือการติดตามเฝ้าระวังของเทศบาลสามารถตรวจพบได้ในระบบ ฉันมีอำนาจสูงมากพอที่จะขอข้อมูลได้อย่างเป็นความลับ คุณเพียงแค่บอกว่าฉันต้องทำอย่างไร บทที่ 5852 หลินหวานเออพยักหน้า จำได้ว่าอูเฟยเยี่ยนปรากฏตัวบนภูเขาหลังเต่าเมื่อเช้าวานนี้ จึงพูดว่า ในขั้นแรก คุณรีบไปจัดการนำข้อมูลของกล้องวงจรปิดในซวงหลางทั้งหมด นำมาให้ฉันก่อน ตกลง ซุนจื้อตงกล่าวว่า คุณหนูโปรดรอสักครู่ ฉันจะรีบไปสั่งให้คนไปดำเนินการ ให้พวกเขาใช้สายเฉพาะในการถ่ายโอนเนื้อหาวิดีโอทั้งหมดไปยัง cloud server หลังจากถ่ายโอนเรียบร้อยเสร็จสิ้นคุณหนูสามารถดูจากเซิร์ฟเวอร์ได้ตามต้องการ หลินหวานเออพยักหน้าเล็กน้อยด้วยความพึงพอใจ กล่าวว่า รีบไปจัดการ ฉันจะรอฟังข่าวของคุณ ซุนจื้อตงพูดทันที ได้คุณหนู ฉันจะรีบไปจัดการให้เดี๋ยวนี้ ในเวลาเดียวกัน ท่ามกลางเทือกเขาซื้อว่าน บนทางหลวงที่คดเคี้ยวเหมือนมังกรยาวสายหนึ่ง ที่กระจายอยู่ระหว่างเทือกเขาจำนวนนับไม่ถ้วน มีรถออฟโรดขับผ่านภูเขาด้วยความเร็วสูง สตรีที่กำลังขับรถมีสีหน้าจริงจัง จับพวงมาลัยแน่นด้วยมือทั้งสองข้าง เห็นได้ชัดว่ามีความกังวลอย่างยิ่ง ที่เธอกังวล ไม่ใช่เพราะขาดประสบการณ์การขับขี่บนเส้นทางอันตราย แต่เป็นเพราะสภาพแวดล้อมโดยรอบนำพาให้เธอรู้สึกถึงความคุ้นเคยที่เพิ่มมากขึ้น สตรีที่ขับรถคันนี้คืออูเฟยเยี่ยน แม้เธอจะไม่ได้มายังภูเขาซื้อว่านเป็นเวลานานหลายปี แต่เธอยังจำสถานที่แห่งนี้ได้อย่างดียิ่ง ย้อนกลับไปในเวลานั้น สถานที่แห่งนี้เปรียบได้เหมือนเขาวงกตขนาดใหญ่ที่สร้างสรรค์ขึ้นโดยฝีมืออันน่าอัศจรรย์ของธรรมชาติ มันปิดกั้นทหารชิงที่โอบล้อมเธอและหลินจูลู่ และยังนำพาโอกาสที่หาได้ยากมาให้พวกเขาด้วย แต่ตอนนี้ภูเขาที่ครั้งหนึ่งเคยเดินทางอย่างลำบาก ได้เชื่อมต่อกันอย่างสมบูรณ์ด้วยทางหลวงสายนี้ อุโมงค์และสะพานจำนวนนับไม่ถ้วน ได้เชื่อมโยงสถานที่แห่งนี้กับโลกภายนอกให้ใกล้ชิดกว่าเดิม อย่างไรก็ตาม แม้ว่าเส้นทางด่วนเหล่านี้จะเปลี่ยนการจราจรในภูเขาซื้อว่านได้ แต่ก็ไม่สามารถเปลี่ยนรูปแบบพิเศษของภูเขาซื้อว่านแห่งนี้ได้ ตั้งแต่สมัยโบราณ สถานที่แห่งนี้เรียงรายด้วยภูเขากว้างใหญ่ มีประชากรเบาบาง และการคมนาคมไม่สะดวกอย่างยิ่ง จะต้องข้ามเขาหลายลูกเพื่อเข้าถึงหมู่บ้านสักแห่งหนึ่ง ผู้คนในบางหมู่บ้านไม่เคยเหยียบย่างออกจากภูเขาที่พวกเขาอาศัยอยู่เลยแม้แต่ก้าวเดียว ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา การพัฒนาอย่างต่อเนื่องของเศรษฐกิจและความก้าวหน้าการขยายตัวของเมือง ชาวภูเขาจำนวนมากที่เคยอาศัยอยู่ในภูเขามาหลายชั่วอายุคน ได้ค่อยๆทยอยย้ายตัวเองออกจากภูเขา ประชากรในภูเขาตอนนี้มีขนาดเล็กกว่าเดิมมาก ในเวลานี้ รถของอูเฟยเยี่ยนเพิ่งขับผ่านพื้นที่ให้บริการจอดพัก แต่เธอไม่ได้เลือกที่จะหยุดพัก หลังจากขับรถต่อไปอีกมากกว่า 10 กิโลเมตร เธอก็จอดรถในช่องทางฉุกเฉินแทน หลังจากรถจอดสนิท เธอก็ค่อยๆก้าวลงจากรถ ยืนอยู่ริมถนนมองไปในสถานที่ไกลตาอยู่ครู่หนึ่ง เอ่ยเสียงพึมพำว่า เป็นสถานที่นี้ อาจารย์ เฟยเยี่ยนกลับมาเยี่ยมคุณแล้ว